ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งงานนะครับเป็นการจัดงานฌาปนกิจศพไร้ญาติครั้งที่เจ็ดครับไปติดตามกันครับ องค์กรการกุศลในจังหวัดนครราชสีมานะครับร่วมกันจัดงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติและฌาปนกิจศพครั้งที่เจ็ดหลังจากไม่ได้ล้างป่าช้ามานานกว่า สิบสอง ปีบรรยากาศภายในงานนะครับมีผู้นุ่งขาวห่มขาวร่วมงานจำนวนมากครับ นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพและกระดูกไร้ญาติในงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่เจ็ดที่ฌาปนสถานชั่วคราวสุสานเม่งยิ่งซัวจึงมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานโดยมีเครือสมาคมพุทธมามกะสงเคราะห์การกุศลทั่วประเทศร่วมกับองค์กรการกุศลศาลเจ้ามูลนิธิสมาคมชมรมตระกูลแซ่ห้างร้านนะครับในจังหวัดนครราชสีมาและสาธุชนทั่วประเทศเนี่ยเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
งานมหากุศลครั้งนี้จัดมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนจะรวมทั้งหมด หกสิบสี่ วันค่ะ และมีพิธีปิดป่าช้าไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งการฌาปนกิจครั้งนี้มีร่างทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ร่าง แยกเป็นเพศชาย สี่ร้อยสิบสี่ ร่าง หญิง สามร้อยสิบเก้า ร่าง เด็ก สองร้อยสี่สิบเอ็ด ร่าง และดวงวิญญาณอีก หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ดวง โดยครั้งล่าสุดที่มีการจัดงานเก็บศพไร้ญาติไปครั้งที่ หก นะคะ ก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งก็เป็น สิบสอง ปีที่แล้วนะคะ เมื่อถึงช่วงวางดอกไม้จันทร์ผู้คนต่างหลั่งไหลมาร่วมวางดอกไม้จันทร์ต่อจากพระสงฆ์ค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้มีการโปรยทานโปรยสุข โดยมีธนบัตรและเหรียญรวมกันกว่า หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้ยังมีผู้นำอาหารและเครื่องดื่มมาร่วมออกโรงทานอีกด้วยค่ะ
ด้านนายอภิภวัฒน์ตั้งนันทนากรขออภัยครับตั้งนันทนาการประธานมูลนิธิ สว่างเมตตาธรรมสถานในฐานะประธานคณะกรรมการจัดงานในครั้งนี้กล่าวว่ารู้สึกปลื้มใจเพราะผู้คนต่างหลั่งไหลมาร่วมงานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันฌาปนกิจซึ่งพิธีล้างป่าช้านะครับไม่เพียงทำให้ผู้มาร่วมงานรู้สึกอิ่มบุญกับการได้มาช่วยศพไร้ญาติให้ได้รับการบำเพ็ญกุศลเพื่อนำไปสู่การฌาปนกิจแล้วนะครับยังทำยังทำให้เห็นสัจธรรมของชีวิตว่าวันหนึ่งทุกคนจะมีสภาพไม่ต่างจากโครงกระดูกเบื้องหน้าเหล่านี้ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้เพราะโอกาสที่จะมีพิธีล้างป่าช้าอย่างนี้อีกครั้งเนี่ยคงต้องเว้นไปอีกสัก เวลาพอสมควรเลยครับ
โอ้โห นี่ก็ สิบสอง ปีนะคะ ถึงได้มาล้างป่าช้าในรอบ
ใช่ครับ
สิบสอง ปีนะคะ ถือว่าเป็นงานใหญ่มากๆ ก็ขออนุญาตอนุอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
ครับ
โอ้โห นี่น่าจะงานเดียวกันกับที่ฉายหนังนะเนี่ย
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมคะอืม ถือว่าเป็นงานใหญ่จริง
เหมือน เรียกฉายหนังให้มารวมตัวกันก่อนแล้วก็เราก็มีพิธีบุญอ่าในการที่จะส่งท่านไปในภพภูมิที่ดี
ๆ อ่า ฉายหนังที่รวมตัวกันนี่คือหมายถึงวิญญาณ
นะครับ หมายถึงว่าให้อ่าท่านที่เป็นวิญญาณที่เสียไปแล้วครับ
โอเค ค่ะ